This is podcast from AssetPlus.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รู้ไหมว่า podcast จากบลจ. AssetPlus เราจะมาแบ่งปันข้อมูลบริษัทชื่อดังจากทั่วทุกมุมโลกที่คุณอาจไม่เคยรู้ สำหรับวันนี้ อี พี ที่ ห้าสิบสี่ เราจะมาพูดถึงบริษัท Infosys เป็นบริษัท ไอ ที ที่ใหญ่ที่สุดในอินเดีย และเป็นบริษัทสัญชาติอินเดียบริษัทแรกที่เข้าจดทะเบียนในตลาดหุ้น NASDAQ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ปัจจุบันบริษัทมีมูลค่าตลาดกว่า สองจุดสอง ล้านล้านบาท ใหญ่เป็นอันดับสามของโลก รองจาก Accenture และ Tata Consultancy Services กลยุทธ์เด่นคือ ออกแบบและเสนอทางเลือกซอฟต์แวร์ในราคาไม่แพง แต่สามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ตรงกว่าซอฟต์แวร์สำเร็จรูปและมีราคาแพง สามารถสร้างกำไรในไตรมาสหนึ่งของปี สองพันยี่สิบสาม โตขึ้นถึง แปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี สองพันยี่สิบสอง เป็นพาร์ทเนอร์ในการผลิตซอฟต์แวร์ ร่วมกับบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Amazon Google Microsoft และล่าสุดจับมือเป็นพาร์ทเนอร์ร่วมกับ Danske Bank ธนาคารอันดับหนึ่งของประเทศเดนมาร์ก พัฒนาด้าน Digital Transformation ทั้งหมด โดยเน้นไปที่ Cloud Data และ AI และนี่คือเกร็ดความรู้ของบริษัท Infosys เป็นบริษัท ไอ ที ที่ใหญ่ที่สุดในอินเดีย และเป็นหนึ่งในหุ้นจากกองทุน ASP-INDIA นักลงทุนสามารถสอบถามข้อมูลและขอรับหนังสือชี้ชวนได้ที่ บลจ. Asset Plus โทร ศูนย์สอง หกเจ็ดสอง หนึ่ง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  แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ผู้ลงทุนโปรดทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน และความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน
เลือกความมั่งคั่ง เลือกกองทุนรวมจาก AssetPlus